สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตอนสี่ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ฮั่วอวีเฮ่าลุกขึ้นยืนเขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าอาจารย์ชวนพี่น้องทุกคนการหลอมยาครั้งนี้ประสบความสำเร็จข้าใช้สมบัติทางธรรมชาติที่นำกลับมาจากบ่อน้ำแข็งเพลิงยินหยางและปรุงออกมาเป็นชุดเม็ดยาเม็ดยานี้คือยายินหยางโชคชะตาซึ่งถูกบันทึกไว้ในคลังของบรรพบุรุษนิกายทางถังซานกล่าวกันว่านี่คือโอสถแห่งโชคชะตาที่รวมพลังแห่งสวรรค์และปฐพีไว้ด้วยกันเมื่อเขาพูดจบฮั่วอวีเฮ่าก็หยิบขวดหยกออกมาวางบนโต๊ะตรงหน้า สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ขวดนั้นด้วยความคาดหวังนี่เป็นครั้งแรกของข้าที่ได้หลอมโอสถนี้สมุนไพรที่ใช้ก็มีมากพอแต่ปัญหากลับอยู่ที่จำนวนโอสถที่ได้ทั้งหมดมีเพียงเจ็ดเม็ดที่สมบูรณ์เท่านั้นเจ็ดเม็ดทุกคนอึ้งไปชั่วขณะความเงียบปกคลุมห้องประชุมเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาได้กลิ่นหอมแรงกล้าของโอสถที่แพร่กระจายออกมาจากห้องทดลองมันทำให้ทุกคนต่างคาดหวังว่าจะต้องได้โอสถจำนวนมากแต่ตัวเลขที่ได้กลับแตกต่างจากสิ่งที่คิดเอาไว้โดยสิ้นเชิงยาของฮั่วอวีเฮ่านั้นไม่ธรรมดาเลยก็จริงแต่เมื่อรู้ว่ามีเพียงเจ็ดเม็ดเท่านั้นทุกคนก็ไม่อาจซ่อนความตกใจได้เพราะตอนนี้มีคนนั่งอยู่ที่นี่มากกว่าสิบชีวิตแล้วจะจัดสรรโอสถมีค่าเช่นนี้อย่างไรในเมื่อมีไม่พอสำหรับทุกคนทันใดนั้นชวนจือหวนก็ลุกขึ้นยืนเขากล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่าพวกเจ้าตัดสินใจกันเองเถิดว่าจะจัดสรรยาอย่างไรข้าแก่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้โอสถเม็ดนี้อีกตอนนี้ข้าเป็นวิศวกรยาระดับเก้าแล้วเส้นทางข้างหน้าของข้ามิได้ยืนยาวเหมือนพวกเจ้าสิ่งที่ข้าควรทำคือกลับไปยังหอคอยอุปกรณ์วิญญาณเพื่อดูแลเหล่าเด็กๆว่าพวกเขาฝึกฝนก้าวหน้าเพียงใดคำพูดของชวนจือหวนเปี่ยมไปด้วยความจริงใจและความเด็ดเดี่ยวในเมื่อมีโอสถเพียงเจ็ดเม็ดเขาก็เป็นคนแรกที่ก้าวออกมาเลือกสละสิทธินั้นด้วยตนเองทั้งที่เขาย่อมรู้คุณค่าของโอสถนี้ดีกว่าใครยิ่งไปกว่านั้นเขาเองยังเป็นผู้ที่ช่วยฮั่วอวีเฮ่าในกระบวนการหลอมแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ลังเลที่จะสละสิทธินี้ให้แก่คนรุ่นหลังเพราะเขารู้ดีว่าผลของโอสถเหล่านี้จะทรงพลังกว่ามากหากได้ตกอยู่ในมือของเยาวชนที่ยังมีหนทางก้าวไกลการตัดสินใจของเขาช่างสูงส่งและซื่อสัตย์จนทำให้ทุกคนอดเคารพไม่ได้แต่ฮั่วอวีเฮ่าก็รีบยกมือขึ้นห้ามทันทีไม่อาจารย์ชวนกรุณารอสักครู่ให้ข้าได้พูดให้จบก่อนชวนจือหวนชะงักเล็กน้อยสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยเมื่อมองไปที่ฮั่วอวีเฮ่าเขาไม่เข้าใจว่ามีสิ่งใดที่อีกฝ่ายยังปิดบังไว้ฮั่วอวีเฮ่าส่ายหัวเบาๆแล้วเอ่ยเสียงหนักแน่นข้าขอพูดให้จบก่อนชวนจือหวนได้ทุ่มทั้งเลือดและเหงื่อให้กับสำนักถังมาโดยตลอดเขาทำมากเสียยิ่งกว่าผู้ใดที่นั่งอยู่ณที่แห่งนี้หากไม่มีเขาเป็นหลักฐานค้ำจุนสำนักถังคงไม่อาจยืนหยัดได้เช่นทุกวันนี้ตั้งแต่ต้นเมื่อฮั่วอวีเฮ่าเริ่มหลอมโอสถเซี่ยวหยินหยางเขาก็ตัดสินใจไว้แล้วว่าอาจารย์ชวนสมควรได้รับอย่างน้อยหนึ่งเม็ดแม้ว่าโอสถนั้นจะทำได้เพียงช่วยยืดอายุและส่งเสริมพลังวิญญาณของผู้เฒ่าแต่มันก็เป็นสิ่งที่หัวใจของเขายืนยันว่าความกตัญญูและความผูกพันสำคัญกว่าผลกำไรหรือประโยชน์ใดๆสายตาของทุกคนจับจ้องมายังฮั่วอวีเฮ่าภายในใจของมนุษย์ย่อมมีความเห็นแก่ตัวโดยเฉพาะเมื่อยืนอยู่เบื้องหน้าสมบัติแห่งฟ้าดินล้ำค่าเช่นนี้แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าในสถานการณ์เช่นนี้ความเห็นแก่ตัวต้องถูกกดไว้เบื้องหลังเพราะสิ่งที่สร้างสำนักถังขึ้นมาไม่ใช่ผลประโยชน์แต่เป็นความสามัคคีและความรักใคร่กลมเกลียวที่ทุกคนร่วมกันรักษามาตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงวันนี้ไม่มีใครอยากให้โอสถเหล่านี้กลายเป็นชนวนทำลายความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของพวกเขาตรงกันข้ามทุกคนต่างเข้าใจว่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่สุดในการตัดสินใจเรื่องนี้คือผู้ที่นำสมบัติกลับมาและเสี่ยงชีวิตเพื่อหลอมมันขึ้นมาฮั่วอวีเฮ่าเขายืนนิ่งสูดลมหายใจลึกเพื่อสงบจิตใจ แล้วเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่แฝงความอ่อนโยนขวดนี้มียาเพียงเจ็ดเม็ดและข้าเป็นผู้หลอมมันขึ้นมาด้วยมือของตนเองดังนั้นจงปล่อยให้ข้าเป็นผู้ตัดสินใจแบ่งมันเถิดเมื่อคำพูดเหล่านั้นหลุดออกมาแม้ทุกคนจะประหลาดใจเล็กน้อยที่ฮั่วอวีเฮ่าออกหน้ารับผิดชอบเช่นนี้แต่ทันทีที่ได้ยินน้ำหนักในใจของพวกเขาก็เบาบางลงความกังวลที่คุกรุ่นอยู่คลายตัวออกเพราะพวกเขารู้ดีหากเป็นฮั่วอวีเฮ่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความยุติธรรมถูกทำลายไปแน่นอนโดยธรรมชาติแล้วสำนักถังมักจะยึดถือการหารือร่วมกันเมื่อเกิดเรื่องใหญ่แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปยามที่โอสถมีเพียงเจ็ดเม็ดท่ามกลางผู้คนนับสิบทางเลือกเดียวที่ทุกคนเชื่อมั่นได้คือการมอบสิทธินั้นให้แก่ผู้ที่สร้างมันขึ้นมาด้วยหัวใจและเลือดเนื้อของตนเองฮั่วอวีเฮ่าดังนั้นทุกคนจึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้างอย่างน้อยไม่ว่าพวกเขาจะได้รับยาเหล่านี้หรือไม่พวกเขาก็ไม่ต้องแบกรับความรับผิดชอบนั้นเดี๋ยวก่อนฮูวิกำลังจะพูดต่อแต่เปยเปยกลับลุกขึ้นและขัดจังหวะเขาฮูวิหันมามองเปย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 จ้องตาเขาอย่างลึกซึ้งและพูดว่าก่อนที่อยู่ห่าวจะแบ่งยาเหล่านี้ข้าขอพูดสักสองสามคำไม่ว่ายาทั้งเจ็ดเม็ดนี้จะถูกแบ่งอย่างไรก็ไม่มีใครสามารถคัดค้านได้ความจริงคืออยู่ห่าวได้หลอมยาทั้งเจ็ดเม็ดนี้ด้วยตัวเองเราไม่สามารถใช้อารมณ์หรือความรักของเราแยกมันออกจากกันได้เราต้องแบ่งยาเหล่านี้ตามผลงานของแต่ละคน อาจารย์ชวนต้องมีสักเม็ดหากไม่มีเตาปรุงยาสินค้าชุดนี้ก็คงไม่อยู่ที่นี่ในวันนี้อยู่ห่าวข้าหวังว่าคุณจะยุติธรรมที่สุดเท่าที่ทำได้เมื่อแบ่งยาเหล่านี้ทุกคนที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของนิกายทั้งนิกายทั้งจะไม่อยู่ที่นี่หากขาดใครสักคนเปยเปยคุ้นเคยกับฮูวีเฮาดีเขาพูดคำเหล่านี้เพราะรู้ว่าฮูวีเฮาจะต้องเป็นคนตัดสินใจแบ่งยายาทั้งเจ็ดเม็ดมีจำนวนจำกัดบางคนอาจได้รับหนึ่งเม็ดบางคนไม่ได้รับเลยคนที่ไม่ได้รับจะรู้สึกไม่พอใจหรือไม่ความไม่พอใจนั้นจะตกไปอยู่กับผู้ที่ตัดสินใจแบ่งนั่นคือเหตุผลที่เปยเปยเน้นย้ำเพราะเขาไม่อยากให้ฮูวีเฮาต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้เพียงคนเดียวหัวใจของเปยเปยเจ็บปวดอย่างมากเขาเป็นผู้อำนวยการของเซตถังและเป็นเพียงคนเดียวที่มีสิทธิ์ร้องขอความรับผิดชอบในการแบ่งยาเหล่านี้จากฮัวยูฮาวแต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะถ้าเขาแบกรับความรับผิดชอบเขาจะไม่สามารถแบ่งยาให้ตัวเองหรือเสี่ยวยาได้โดยแสดงถึงความยุติธรรมแต่ถ้าเขาไม่แบกรับแล้วถังยาจะเป็นอย่างไรเขาหวังว่ายานี้จะช่วยยืดอายุขัยของนางได้ดังนั้นเขาจึงกัดฟันและไม่ได้ร้องขออะไรในตอนท้ายศิษย์พี่ใหญ่ท่านไม่จำเป็นต้องกังวลไปความจริงแล้วแม้ว่าจะมีเม็ดยาเพียงไม่กี่เม็ดแต่มันก็ไม่ยากที่จะจัดสรรทุกคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ายาเจ็ดเม็ดสามารถแบ่งกันได้เฉพาะในหมู่คนเจ็ดคนพวกเจ้าคิดว่าพวกเรามีมากกว่าสิบคนดังนั้นครึ่งหนึ่งของเราจะไม่ได้อะไรเลยหรือแท้จริงแล้วมันไม่ใช่เช่นนั้นข้าไม่รู้ว่าผลของยาชะตาหยินอย่างนั้นทรงพลังเพียงใดแต่ระดับสมบัติที่บรรจุอยู่ภายในนั้นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้และมันก็ไม่มากเกินไปที่จะเรียกว่ามันเป็นสมุนไพรระดับพระเจ้าในเมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมพวกเราต้องกินมันคนละเม็ดการที่แต่ละคนกินหนึ่งเม็ดอาจเป็นการต่อต้านผลิตได้พวกเราสามารถแบ่งกินกันคนละเม็ดซึ่งมันอันตรายน้อยกว่าและพวกเราก็สามารถรักษาความเป็นธรรมให้กับทุกคนได้มันไม่ดีอย่างนั้นหรือดังนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลไปทุกคนตกใจในตอนแรกเมื่อได้ยินคำพูดของฮูวิเฮาแต่สีหน้าของพวกเขาผ่อนคลายลงทันทีในวินาทีต่อมาไม่ใช่ว่าอย่างนั้นหรือใครเป็นคนตัดสินใจว่ายาเม็ดเดียวสามารถให้ได้เพียงคนเดียวเปยเปยก็ตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่เขาจะหัวเราะออกมาดังๆใช่ข้าคิดไม่รอบคอบเพราะข้ากังวลมากเกินไปยาหยินหยางพิสูจน์ได้ถูกหลอมแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือทดสอบมันมีบันทึกในคลังสมุดว่ายาหยินหยางพิสูจน์ได้เป็นสิ่งที่โชคดีจากสวรรค์และปฐพีเราไม่อาจรู้แน่ชัดว่ามันจะทำอะไรได้บ้างด้วยคำอธิบายที่คลุมเครือและกว้างขวางเช่นนี้ข้าจึงตัดสินใจทดสอบก่อนเพื่อดูว่าฤทธิ์ของยานั้นแข็งแกร่งเพียงใดจากนั้นข้าจะตัดสินใจแบ่งมันทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ไม่สามารถหลบหนีได้และทุกคนต้องทดสอบยานี้กับข้าข้าจะนำหนึ่งเม็ดจากเจ็ดเม็ดมาละลายในน้ำก่อนแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกัน เราจะได้รู้สึกถึงฤทธิ์ยาพร้อมกันและดูว่ามันส่งผลต่อเรายังไงแน่นอนว่าไม่รวมเสี่ยวหยาด้วยดังนั้นหลังจากการทดสอบเสร็จสิ้นเราจะตัดสินใจแบ่งยาทุกคนพยักหน้าพร้อมกันเมื่อได้ยินคำพูดของเขาชวนจื่อเหวินหัวเราะและกล่าวว่าในเมื่อทุกคนมีเค้กชิ้นหนึ่งแล้วข้าก็จะไม่สุภาพอีกต่อไปนับข้าด้วยเปยเปยกล่าวว่าอยู่ห่าวเก็บเม็ดยาก่อนมาทำแบบนี้กันเถอะทุกคนสามารถกลับไปพักผ่อนและรวบรวมความแข็งแกร่งเพื่อที่เราจะได้กินยาด้วยกันในวันพรุ่งนี้และดูว่ามันส่งผลกระทบต่อเราอย่างไรชานสือและข้าจะไปตรวจสอบศิษย์นิกายถังที่เหลือและดูว่ากลิ่นยาส่งผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไรตอนแรกการประชุมตึงเครียดเล็กน้อยแต่หลังจากคำแนะนำอันชาญฉลาดของฮูวิเฮาอารมณ์ก็ผ่อนคลายมากขึ้นทุกคนได้ลองใช้ผลของยายินหยางพิสูจน์ได้แม้ว่าบางคนอาจไม่ได้รับยาในที่สุดอย่างน้อยพวกเขาก็ได้สัมผัสฤทธิ์ของมันทุกคนแยกย้ายออกไปจัดการเรื่องของตัวเองเปยเปยกอดฮูวิวีเฮาที่ไหล่และหัวเราะพร้อมพูดว่าดีมากศิษย์น้องเล็กข้าตกใจมากตอนที่คุณบอกว่ามียาเพียงเจ็ดเม็ดเราคงเดือดร้อนแน่ถ้าสิ่งนี้นำไปสู่การต่อสู้ภายในนิกายฮัวยูฮาหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าศิษย์พี่ใหญ่ข้าไม่คิดว่าคุณต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยความสัมพันธ์ที่พวกเรามีต่อกันแม้ว่าบางคนจะไม่ได้รับยาทุกคนก็จะไม่บ่นมากขนาดนั้นเปยเปยส่ายหัวเบาๆและพูดว่าข้าไม่ต้องการให้ใครมีความรู้สึกด้านลบในใจไม่ว่ายังไงการตัดสินใจของคุณที่แบ่งยาในวิธีนี้ดีมากคุณมีอะไรในใจหรือเปล่าฮัวยูฮาวตอบว่าข้ารู้สึกว่าผลของยายินหยางพิสูจน์ชะตาอาจมีประสิทธิภาพมากกว่าที่ข้าคิดไว้แต่ข้ามั่นใจว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากได้ทดลองข้าหวังว่าจะสามารถมอบยาเม็ดนี้ให้ศาลาเทพสมุทรได้สักเม็ดในภายหลังสำนักถังคงไม่อาจอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันเปยเปยพยักหน้าเห็นด้วยนั่นควรทำข้าจะเตือนคุณถ้าคุณลืมพูดถึงมันฮัวยูหาวกล่าวต่อว่ายาเม็ดที่เหลือหนึ่งเม็ดจะมอบให้อาจารย์เสี่ยวยาเพื่อรักษาอาการป่วยของเธอเหลืออีกสี่เม็ดถ้าผลดีพอข้าว่าน่าจะละลายในน้ำให้ทุกคนได้ใช้และเราจะเหลืออีกสองเม็ดไว้ที่สำนักถังเผื่อไว้เปยเปยเอียงศีรษะเล็กน้อยและพูดว่าใช่ดีมากนั่นเป็นแผนของคุณข้าวางใจได้เลยเอาล่ะคุณทำงานหนักมานานแล้วรีบไปพักผ่อนเถอะราตรีนั้นผ่านไปอย่างเงียบสงบเช้าวันที่สองสมาชิกวงในของสำนักถังเริ่มรวมตัวกันในห้องประชุมเปยเปยมาถึงตั้งแต่เช้าและเมื่อทุกคนมารวมตัวกันเขากล่าวด้วยความตื่นเต้นว่าเมื่อวานนี้ศิษย์นิกายถังเกือบทุกคนได้ทำสมาธิลึกหลังจากได้กลิ่นสมุนไพรหยินหยางอันวิเศษมีไม่ถึงหนึ่งในสิบส่วนที่ตื่นขึ้นในตอนนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาทำให้เขาดูสดใสยิ่งขึ้นทุกคนจากสำนักถังตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดนั้นหลายร้อยคนนั่งสมาธิพร้อมกันเปยเปยหัวเราะเขามักสุภาพและสง่างามและไม่ค่อยแสดงอารมณ์มากเกินไปแต่ดวงตาของเขาก็แสดงความตื่นเต้นอย่างชัดเจนข้าไม่ได้พูดผิดพวกคุณได้ยินไม่ผิดทุกคนเริ่มทำสมาธิคนที่มาเร็วที่สุดทำมันตั้งแต่เช้าตรู่บางคนที่ตื่นขึ้นมาบอกข้าว่าร่างกายของพวกเขาเรียบลื่นสิ่งสกปรกจำนวนมากถูกขับออกไปข้าได้ตรวจร่างกายพวกเขาพบว่าพลังวิญญาณไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักแต่คุณภาพของวิญญาณยุทธของพวกเขาดูเหมือนดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นผู้ที่ตื่นขึ้นเป็นสาวกที่อ่อนแอที่สุดของสำนักถังและพวกเขามีพรสวรรค์น้อยกว่านั่นหมายความว่าผู้ที่มีความสามารถมากยิ่งนั่งสมาธิลึกขึ้นทุกคนมองหน้ากันแววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ สมาธิลึกกล้าคืออะไร นั่นคือสภาวะที่เจ้าแห่งวิญญาณทุกคนใฝ่ฝันจะบรรลุ การทำสมาธิอย่างลึกซ้ำเพียงครั้งเดียว สามารถนำไปสู่การตระหนักรู้และความเข้าใจที่สำคัญมากกว่าการบ่มเพาะเป็นเวลาหลายปี การบ่มเพาะลึกซึ้งเป็นกระบวนการที่จะมอบความเข้าใจอย่างแท้จริงแก่ผู้ฝึก วิญญาณยุทธ พลังวิญญาณ และทักษะวิญญาณ มันคล้ายกับการรู้แจ้งอย่างกระทันหัน เพราะการรู้แจ้งอย่างกระทันหัน จะเพิ่มศักยภาพของคนคนหนึ่งอย่างมหาศาล ในตอนนั้นฮัวหยูห่าวมีช่วงเวลาการทำสมาธิอย่างลึกซึ้งยาวนานมาก ในสถาบันวิศวกรรมวิญญาณจักรพรรดิสุริยันจันทรา แม้ว่าช่วงเวลานั้นจะยาวนาน แต่ก็ไม่ได้เพิ่มพลังวิญญาณของเขาโดยตรง แต่เป็นช่วงเวลาที่รวบรวมหลักฐานของเขาในฐานะหนึ่งในชนชั้นสูงของรุ่นเยาว์ จากนั้นเราจึงเห็นว่าการทำสมาธิลึกซึ้งมีความสำคัญต่อเจ้าแห่งวิญญาณมากเพียงใด นี่คือการพัฒนาพรสวรรค์อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม การที่ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณหลายร้อยคนทำสมาธิพร้อมกันในที่เดียว เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของทวีปโตหลัว เรื่องแบบนี้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะจินตนาการ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เพราะกลิ่นยาของยาเม็ดเฉียนคุน แม้แต่กลิ่นยาก็สามารถสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นฤทธิ์ของเม็ดยาจึงรุนแรงเพียงใด ดวงตาของทุกคนเริ่มลุกโชนด้วยไฟปรารถนาในห้องประชุม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า